คำว่าเสวยหมายถึงว่ารสชาติจะต้องจัดจ้านฉีกแนวจากเขารสต้องอร่อยเข้มข้น ทำอะไรก็ต้องแตกต่างหนึ่งได้ความสวย ความอร่อย เราก็เลยตั้งชื่อผัดไทยเสวยอาหารนวัดนะคะ
คุณผู้ชมครับดรคิด EP นี้ครับหลังจากที่พาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคุณแม่สมทรงเรื่องของที่มาที่ไปของร้านผัดไทยเสวยครับและแน่นอนครับมาถึงร้านแล้วจำเป็นจะต้องชิมแล้วครับไม่ชิมไม่ได้แล้วครับดูแต่ละเมนูน่าทานมากๆเลยต้องให้คุณแม่แนะนำแล้วล่ะนะครับว่าเมนูที่เป็นเมนูแนะนำเมนูนี้มีชื่อว่า
มีกุ้งหมูยอ 60 บาท
หมี่คลุก หมูยอขออนุญาตโชว์คุณผู้ชมนิดนึง
ได้เลยค่ะ ค่ะ
หมี่คลุก หมูยอต้องชิม
หมูยอลองมาชิมกันดูเลยค่ะ
ครับผมขออนุญาตชิมก่อนเลยละกัน้นะครับกลิ่นมันหอมหวนเหลือเกิน
ได อย่าตื่นเต้นกับรสชาตินะคะ
ลองชิมหมี่ก่อนครับ หมี่มีความหอมครับคุณผู้ชมครับ
ตะลึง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 ตึงตึงอร่อยใช่ไหม
ผมไม่เคยชิมหมี่คลุกหมูยอรสชาติแบบนี้มาก่อนคุณแม่เอาจริง
ค่ะ
เขามีความนัว
ค่ะ
มีความหอม
ค่ะ
มีความเผ็ดนิดๆหวานหน่อยๆแล้วก็เปรี้ยว
ค่ะ ค่ะอันนี้ฉีกเลยค่ะฉีกแนวไปเลย
โอ้โห มี3รส
ใช่ไอ้ตัวเนี้ยลูกค้าซื้อเสร็จต้องซื้อกลับบ้านเพราะว่าไปทานกับส้มตำก็ได้กับเมี่ยงก็ได้อร่อยมาก
โอ้โห ที่สำคัญราคา60 บาท
ใช่แบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห
ก็บอกแล้วเป็นเมนูคืนกำไรลูกค้าจริงๆค่ะ
60 บาท อร่อยเด็ดขนาดนี้แต่วันนี้ ไม่ได้มีแค่นี้คุณแม่
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นอีกคืออะไรอ่ะ
อันนี้นะคะเป็นเมนูที่คุณแม่ชอบทานมาก แล้วก็เลยคิดเป็นสูตรขึ้นมาให้ขายกับลูกค้าตัวเนี้ยข้าวคลุกกะปิจานนี้ก็60
ครับผม
บาท
ข้าวคลุกกะปิราคา 60 บาท
ข้าวตัวเนี้ยใช่ของเราเนี่ยเป็นข้าวที่เราผัด เรียงเม็ดแล้วก็สวยแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยกะปิอย่างดีลองทานเลยค่ะ
ต้องชิมนะฮะ
ใช่ค่ะ
สูตรเด็ดของทางร้าน
ข้าวจะหอมและนุ่มใช่ค่ะ
นัว มันเข้ากันมากๆเลยคุณแม่ ข้าวมีความนุ่ม
ค่ะ
กะปิมีความหอม
ใช่ค่ะ
สุดยอดจานนี้ราคาเท่าไหร่นะคุณแม่นะ
60 บาทค่ะ
คุณผู้ชมครับ60 บาททำแล้วได้อะไร
ได้ความสุขได้ความอร่อยกำไรนิดหน่อยยังไงก็มีกำไรนิดหน่อยก็ยังดี
อร่อย ผมชอบตรงนี้คนทำงานมีความสุขครับ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านไปแล้วครับ2เมนู
ค่ะ
มีอีก1เมนูครับที่คุณแม่จะแนะนำในวันนี้
แล้ว อันเมนูที่ขายเนี่ย
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เราจะคิดค้นขึ้นมา
อ่าฮะ
ซึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบทานหมูสะเต๊ะ
ครับเหมือนผมเลยผมก็ชอบ
แต่นี้ว่า การที่เราไปทานหมูสะเต๊ะโดยมากเขาจะเสียบไม้บางทีไหม้มั่งอะไรมั่งแล้วมันเป็นสารก่อมะเร็งแล้วตรงเนี้ยหมูสะเต๊ะแม่หมักอย่างดีนุ่มมาก
ครับ ครับ
และแม่ชอบทานน้ำจิ้มแบบแขกๆก็เลยคิดเป็นสูตรน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะโรตีแบบแขกลองทานดูว่ามันอร่อยแค่ไหน
ครับ อืม บอกเลยขออนุญาตเป็นตัวแทน คุณผู้ชมทางบ้าน
ยิ่งทานตอนร้อนๆจะอร่อยมาก
ทานแบบยั่วๆแล้วนะครับ
เป็นไงคะ
อืม
อร่อยจนเบรกไม่อยู่ใช่ไหม
หมูมีความนุ่มมากเลยอ่ะ
ค่ะ มันละมุนนุ่มละมุน
เป็นหมูสะเต๊ะที่อร่อยมากๆมีอีกครับอะไรครับคุณแม่เอามาโชว์วันนี้
อันนี้เลยของนี่ของโปรดนะคะ
ว้าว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 
ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบทานสเต็ก
อือหือ
แล้วสเต็กทั่วไปเนี่ยจะเป็นแบบจืดๆมีสลัดอะไรเงี้ยแต่แม่เป็นคนชอบทานผักก็เลยคิดว่าทำยังไงที่คนไทยจะได้ทานสเต็กอร่อยๆโดยที่ว่าไม่เซ็งกับรสชาติเดิมๆ
ครับ อือหือ
แม่ก็เลยคิดสูตรขึ้นนี้ขึ้นมาคือสเต็กหมูจิ้มแจ่วไม่ใช่ปลาร้านะคะ
ว้าว
เป็นซอสมะขามนะคะแล้วก็ใส่พริกป่น
ขออนุญาตดูนะครับ
แล้วก็เพื่อความอร่อยก็จะมีพวกค็อกเทลผลไม้และมีไข่แล้วก็มีผักสดๆต้องลองทานเลยค่ะว่ามันอร่อยมากจริงๆ
มีเครื่องเคียง โอ้ขอบพระคุณครับคุณแม่ต้องลองชิมแล้วนะครับต้องลองชิมก่อนนะครับขออนุญาตชิมแล้วนะครับ
ค่ะ มันจะละมุนลิ้นเลย
อืม หอมได้กลิ่นมะขามหอมมะขามเลยชัดเจนมากจานนี้เท่าไหร่ครับคุณแม่ครับ
อันนี้150 บาทค่ะสเต็กหมูจิ้มแจ่วค่ะ
อือหือ
ต่อไปเลยนะคะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นแกงส้มที่นี่คือที่บ้านอ่ะจะชอบทานแกงส้มนะคะ
ครับ
ถ้าแกงส้มโบราณจริงๆเนี่ยมันจะรสชาติจัดจ้านมากนะคะ
ครับ
จะแตกต่างจากที่ คนกรุงเทพเขาทานกันเนี่ยมันจะแบบแนวหวานอย่างเดียวแต่ของคุณแม่เนี่ย
อื ม
ปั่นพริกแกงเองมันก็จะได้เลือกเครื่องสมุนไพรที่เข้มข้น แล้วก็เราก็ใช้น้ำมะขามจริงๆมันก็จะได้ความเผ็ดเปรี้ยวเค็มและหวานปลาแรมปลาแรม
อือหือ อืม ครับ อือหือ
แล้วแม่ก็เอาเนื้อปลาไปชุบแป้งแยกให้มันกรอบแล้วก็ชะอมก็จะกรอบเวลาทานมันจะกรอบยิ่งขึ้นค่ะอันนี้เนื้อปลานะคะ
ครับ เนื้อปลาครับ
ค่ะ
แล้วก็ชะอม
ค่ะ
วิธีทานเราก็คือเอาชะอม
ค่ะ
กับน้ำซุป
ค่ะ
คลุกคลิกเข้าด้วยกัน อืม แล้วน้ำแกงส้มนัว นัวแบบว่า ไม่โดดไม่เปรี้ยวโดดแล้วก็ไม่เค็มโดด
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่หวานเกินไป
แล้วก็ไม่หวานกลมกล่อม
ค่ะ ต้องบอกเลยว่าขายดีมากแกงส้มที่นี่
ทุกอันที่ผมทานมาเนี่ยอร่อยทุกอัน แล้วผัดไทยเสวยอะครับคืออันไหนฮะ
ค่ะผัดไทยเสวยต้องทานสิคะได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
โอ้โห มาแล้วมาแล้วแล้วแอบเห็นแล้วแอบเห็นแล้ว
ค่ะนี่เลยค่ะ
พระเอกของวันนี้
ใช่ค่ะ
คุณแม่นี่คือเมนูที่ทำ
คุณแม่ให้ทายว่าเท่าไหร่
250
ไซส์กุ้งแบบนี้เลยนะคะ5-6ตัวไซส์นี้แล้วแต่บางวันไซส์ใหญ่มากก็5ตัวไซส์ขนาดนี้ก็6ตัว200 บาทค่ะ
200 บาท ผมขออนุญาตชิมแล้วนะ
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ชิมผัดไทยเสวยมาไม่ถึงร้านผัดไทยเสวยแน่นอน
ถือว่าผิดนะคะ
ใช่ผิดร้าน แล้วดูหน้าตาแบบนี้
ใช่
แล้วเขาห่อไข่มาสวยงาม
เห็นไหม
ด้วยความสวยของเขานะครับทำให้ไม่กล้าอยากจะจิ้มลงไปเลย สวยมาก แล้วก็มาร้อนๆอุ่นๆหอมๆ
ว้าวเลยไหมพอทานแล้วรสชาติว้าวเลย
มันนุ่ม มันนัว มันหอม มันอร่อยคุณแม่
ใช่ค่ะ
ไม่เคยทานผัดไทยอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยอ่ะ
ถึงบอกว่าผัดไทยที่นี่แตกต่างที่อื่นจนจะต้องลืมเลย ลืมเลย
เดี๋ยวขอรอดูกุ้งนะฮะ กุ้งเขาจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ขอทานเนื้อกุ้งนะฮะ กุ้งทานผัดไทย ผัดไทยแล้วกุ้ง
บอกแล้วต้องเกิดนะอร่อยต้องปั๊บมือโอเค
สุดยอด
บอกแล้วอร่อย
วันนี้ ผมได้มาถึงร้านผัดไทยเสวยที่เลื่องชื่อจริงๆครับ ที่ลาดพร้าว 71 นะครับ ทุกเมนูที่คุณแม่สมทรง บรรจงปรุงแต่งมาด้วยความปราณีต
ค่ะ
รสชาตินัวอร่อย จัดจานสวยงาม ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมมากๆ และเป็นโอกาสดีของคุณผู้ชมครับ ที่รับฟังรับชม Dr.Kid EP นี้ครับ
เปิดมา 26 ปีเนี่ยหยุดทุกวันจันทร์
หยุดทุกวันจันทร์
เปิดบริการ 8:30 ถึง 2 ทุ่มนะคะ 089 116 2960 02 570 9229 เจอกันนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
โทรมาเลยครับ ตามเบอร์ที่จะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับแล้วบอกเลยว่ามาจากรายการ
ค่ะ
Dr.Kid เดี๋ยวคุณแม่จะบริการอย่างดีเลยครับผม
อร่อยทุกจานค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับสำหรับอาหารอร่อยๆครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมรู้สึกอิ่มกายอิ่มใจมากๆเลยครับได้ชิมอาหารอร่อยๆแล้วก็ได้พูดคุยกับคุณแม่แลกเปลี่ยนทัศนคติของคนคิดเชิงบวกแล้วก็ปรุงอาหารอร่อยๆให้เราทานถ้าอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จทำด้วยหัวใจของเราทำด้วยจิตอันเป็นบริการสิ่งนั้น
เชิญนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คนรับบริการหรือว่าลูกค้าเราจะสัมผัสได้อย่างแน่นอนครับชีวิตคิดบวก by Dr.Kid ต้องขอบคุณผัดไทยเสวยมากๆนะครับสำหรับ EP นี้ครับส่วน EP หน้าเราจะไปพูดคุยกันนะครับว่าคุณแม่ จะมีแผนธุรกิจอย่างไรบ้างเดี๋ยวเจอกันครับ